กลางตัวพี่กลางซ้าย สวย หัวหลังเลือดเหลืองซ้ายสวย
บนหนึ่งบน
ลิงนะ
โฮเซนก็ตึงเหมือนเดิมเหมือนกันเลยเนี่ย
โอ้ไม่ยิงล็อกว่ะ ล็อกซ้ายยาวเลย
ไม่ตึงอ่ะไก่
ขวา
ไก่เกินโอเซน
โอ้โหล็อกแต่ในบ้าน
กลางกลาง
มันก็ไม่ได้ติดลบนะนี่แบกจมด้วยโอ้ ถึงคือ
เออโอเซนโคตรตึง
เอ้ยเกินเอ้ย เหมาหมดเลยเหรอ
แต่
ล็อกกระหน่ำซัมเมอร์เซล
ซุ้มปืนก็
แจกลูกปืน
2647นั่นน่ะ
เอ้า
เออไม่ W เลยอ่ะ
มันเล่นสเต็ปนี้มานานแล้วมั้งเล่นสเต็ปในบ้าน
<chuckles>
มันเคลื่อนอ่ะนะ W พัง W พังไอเนี่ย W พัง
อะไรกูแตกแล้ว หัวกูแตกง่ายจัง
นะ โนเซน W พังอ่ะ โคตรโคตรไก่อ่ะแค่แอบรอยิงอ่ะ W พัง
แต่ผมยิงกับแม่งมันก็เล่นสเต็ปนี้นะด่านโฮเซน
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีโคตรไก่ ไก่มาก
แต่พี่ว่ามันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะมันก็ตึงมือ
นี่ไงนัดเดียวก็ตายแล้ว
อืม ไม่รู้เหมือนกันดิ
สงสัยเขาสุ่มจับฉลากแล้วเปล่าพี่
เออว่ะ
เฮ้ยกลางพี่กลาง ซ้ายสวย อะไรวะผมยิงไม่ได้เลยวะ
โอ้ยโอเซ่ หมด
สงสัยต้องได้ยิงพี่ดำก่อนวะผมว่า
นะเอาโคไก่อะไรอ่ะที่หนึ่งติดล็อก
เฮ้ย
มันยิงไม่เข้ามือมั้ง
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโคไก่ยิงก่อน
อะไรอะทำไมมันวาร์ปอะ
พี่ดำเป็นไรพี่พูดแปลกๆวัน
แปลกอะไรพี่ก็พูดตามที่พวกมึงเล่นนี่ไง
เออ
อ้าว
อ๋อ
เออ
เออ
ถอดลูกอมสักเม็ดไหม
อุ้ย อุ้ยไป พอดีไม่ชอบไอ้แคนเดียวเนี้ยใช่ป่ะฟอร์ด เออเจอต้องเซฟหน่อยต้องเซฟหน่อย
โอ้กูยิงไม่โดนเลย
เอ้ยพี่สวยกลับกลับกลับ
อะไรวะ
กลางกลาง
อุ้ยนัดเดียว อุ้ยแคนเดียวติดลบฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้ W เขาพังเดี๋ยวว่า อย่าว่าเขาที่ W เขาพัง นะพอเขา W ไม่ได้เขาต้องกดชิปถึงเดินให้ เออ
ขวาอยู่พี่แวบอยู่
อย่า
ขวาสอง ขวา
โอ้ทางนั้น W พังกันว่ะ
ขวาพี่ ตายสวย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดียว แล้วเดียวพอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตึงไปเปล่าพี่
ฮะ ยิงไม่ได้เลย ไม่เล่นด้วยละ เอาสักตัวได้ปะ ตรงแปดตรงแปด โอเคได้แล้วกลับบ้านละ
อุ้ยอุ้ยยิงจ่อๆไม่ตาย
เจอกัน เจอกัน
อุ้ยอุ้ย อู้ตัวเดียวติดลบฮัลโหล
เฮ้ย